หลังจบเกมยูโรรอบรองระหว่างอังกฤษกับเดนมาร์ก มีสตอรี่ชวนให้อบอุ่นหัวใจเกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งของสนามครับ เรื่องมีอยู่ว่าช่วงจังหวะที่นักเตะเจ้าบ้านกำลังเดินขอบคุณแฟนบอลในเวมบลีย์ จู่ๆเมสันเมาท์มิดฟิลด์แห่งทัพสิงโตคำรามแยกตัวออกมาจากเพื่อนร่วมทีม และตรงดิ่งไปยังสแตนฝั่งมุมธง ทันใดนั้นเมาท์ถอดเสื้อแข่งของเขาให้แฟนบอลเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ภาพต่อเนื่องคือเธอรับเสื้อกับมือก่อนจะร้องไห้ออกมาแบบเก็บอาการไม่อยู่ มองผ่านๆบางคนอาจบอกว่าเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นออกจะบ่อยในวงการลูกหนัง ไม่เห็นจะมีอะไรต้องเซอร์ไพรส์สักนิด โอเค หลายเคสอาจเป็นแบบนั้น แต่ในกรณีของเมสันเมาท์กับหนูน้อยคนนี้ ผมอยากจะบอกว่าเรื่องราวของพวกเขาเต็มไปด้วยโมเมนต์สุดพิเศษจริงๆครับ ถ้าสังเกตดีๆ เมาท์เป็นฝ่ายเดินมาหา และชี้นิ้วเจาะจงไปที่เธอโดยเฉพาะ คำถามคือทำไมลูกหม้อเชลซีถึงเลือกทำแบบนั้น ย้อนกลับไปราวหนึ่งเดือนก่อน เบลแมกนาลี่ น้องผู้หญิงคนในคลิป เล่าว่าขณะที่เธอกับพ่อกำลังแล่นรถอยู่บนมอเตอร์เวย์ ความบังเอิญก็เกิดขึ้นเมื่อรถบัสทีมชาติอังกฤษ ที่กำลังมุ่งหน้าไปเวมบลีย์เพื่อลงแข่งรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกกับโครเอเชีย ขับมาขนาบข้างรถของเธอเข้าพอดี เบลเล่าต่อว่าช็อตที่เธอหันไปสบตากับใครบางคนบนรถบัส เขาคนนั้นยิ้มตอบพร้อมกับโบกมือทักทายกลับมาอย่างเป็นกันเอง ใช่ครับคุณเดาไม่ผิด เจ้าของรอยยิ้มที่น้องกล่าวถึงคือเมสันเมาท์ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันมากพอจะสร้างความประทับใจให้หนูน้อยแมกนาลี่เข้าอย่างจัง หลังเหตุการณ์วันนั้นเบลกลายเป็นแฟนตัวยงและถ้าเป็นไปได้ เธออยากจะเจอเมาท์ตัวจริงเสียงจริงอีกสักครั้ง กลับมายังเกมระหว่างอังกฤษกับเดนมาร์ก นี่คือโอกาสทำความฝันให้ใกล้เคียงกับความจริงที่สุด เบลแมกนอลลี่ยอมโดดเรียนเพื่อมาดูแมตช์นี้โดยเฉพาะ หนูกับพ่อนำธงชาติอังกฤษมาเขียนชื่อเมสันเมาท์และหวังว่าเขาจะมองเห็นเรา เด็กน้อยวัยสิบขวบอธิบายถึงความสุขเล็กๆ ที่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่เธอทำมันด้วยใจแล้ว ประเด็นคือเมื่อถึงเวลาจริง เหมือนว่าการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มค่าเหนือความคาดหมายครับ เมาท์จำเธอได้และเรื่องราวต่อจากนั้นก็อย่างที่เห็น โชคดีที่เขามองเห็นเรา มันคือฝันที่เป็นจริง ผมอยากขอบคุณเมสัน สิ่งนี้มีความหมายต่อลูกสาวของผมมากๆ ทอมมี่ผู้เป็นพ่อกล่าวถึงนักเตะขวัญใจของพวกเขาด้วยความปลื้มปิติ ส่วนเบล เธอให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่าตั้งใจจะนำเสื้อของเมาท์ไปเข้ากรอบทั้งที่ไม่ต้องซักแบบนั้นเลย นอกจากผู้รับจะอิ่มเอมกับโมเมนต์นี้แล้ว ผู้ให้อย่างเมสันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีกับเหตุการณ์ดังกล่าว เมาท์เล่าว่านี่คือช่วงเวลาพิเศษสำหรับผมเช่นกัน การได้เห็น reaction ของเบลเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้ผมจริงๆนะ ท้ายที่สุดเรื่องทั้งหมดจบลงอย่าง happy ending ครับ และนี่เป็นหลักฐานยืนยันอีกครั้ง ว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมการแข่งขันในสนามเท่านั้น